ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Two Piece Part ที่สอง ก็ตอนนี้ผมเลเวลได้ หนึ่งร้อยกว่าแล้วนะ ผมจะเปิดให้ดู ตอนนี้ก็จะมี status อยู่ที่ melee แปดสิบ Defense สามร้อยห้าสิบ Sword สิบ แล้วก็ Power เจ็ดร้อย เพราะผมเน้นอัพฟาร์มก็คือเน้นอัพ Power ไปเลย แล้วก็เน้นอัพ Defense melee นี่ผมไม่ค่อยใช้ Sword ยิ่งผมไม่ได้ตั้งใจใช้อยู่แล้วแหละตอนแรก ผมก็เลยเน้นอัพ power กับ defense แล้วผมจะแสดงให้ดูว่ามันฟาร์มยังไงหรือว่ามันฟาร์มตรงไหน ตอนแรกนะผมจะฟาร์มที่ตรงลิงสี่ตัวตรงจุดเกิดนะครับ ก็คืออยู่หลังจากที่เราจุดเกิดหลักเลยครับ เห็นเกาะตรงนั้นไหมครับ ก็คือเกาะที่เราเกิด หันมานี้ก็น่าจะเป็นเกาะลิงนะครับ อันนี้เอาที่ผมเรียกนะ ก็คือจาก part ที่แล้วตอนนี้ ข้ามมาเป็นแบบข้ามข้ามข้ามแบบกระโดดเลยนะผมจะฟาร์มตัวนี้ครับ โดยมี skill skill ที่หนึ่งก็คือเป็นผลชายนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ก็น่าจะเป็นผลชายนะ ก็คือกด E ก็คือเรียกทอร์นาโดแบบนี้ออกมา แล้วก็กด R ก็ จะเป็น นี่พื้นชายก็คือสร้าง damage ได้เหมือนกันนะ เอาไว้ฟาร์ม นี่นะ อยู่ตรงกลางระหว่างสี่ตัวตรงนี้แล้วกด R นี่ก็จะฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อย ผมฟาร์มตรงถึงเลเวลสองร้อยกว่าๆเนี่ย ผมก็อัพ power ตอนแรกมันก็จะไม่ตายในครั้งเดียวแบบ เดียวนะ แต่ว่า ต้องอัพ power ไปเรื่อย แล้วก็ตรงนี้วิธีการฟาร์มก็คือให้หันหน้าไปทางนี้นะ ถ้าใครมีผลชายได้มาผลชายตอนแรกนะก็คือกด R ตรงนี้ มันจะเป็นสี่ตัวตรงนี้นะ แล้วกด E มันก็จะไปตัวนู้น แล้วก็ยืน เอ เอฟ เค ได้ยาวๆเลยกด E กับ R แต่ตอนแรกมันทำไม่ตายในนัดเดียวนะ เราต้องเน้นอัพ power ไปเรื่อย ตอนนี้ผมมี power อยู่ที่ เจ็ดร้อย เฮ้ย ใช่ แล้วก็เลเวลตอนนี้ก็สี่ร้อยแล้ว ฟาร์มไปเรื่อยเลย แล้วส่วนของในเกาะลิงก็จะมีจุดฟาร์มแค่ประมาณ สองสาม จุด อีกจุดหนึ่งก็น่าจะเป็นตรงนี้ ขอดูรอบๆก่อน นี่เลเวลสองร้อยห้าสิบ ผมสู้ ผมต้องใช้นี่สู้เพราะผมไม่ได้อัพ ไม่ได้อัพ melee มานะ นี่ครับ มันจะตายเพราะ พลัง ผลปีศาจของผมครับ ไม่ได้ตายเพราะเมลี เพราะผมไม่ได้เน้นอัพเมลีมาครับ นี่ครับ นี่ ฟาร์มตรงนี้ก็ได้ครับ แต่แต่เมื่อกี้น่าจะเป็น ดีกว่าตรงนี้ครับ เพราะแต่เมื่อกี้ยืนนิ่งๆได้เลย แต่ตรงนี้เหมือนต้องขยับไปด้วยครับ ประมาณนั้นนะครับ เวลสองร้อยห้าสิบ แล้วผมขอฟาร์มไม่ถึงเวลสี่ร้อยสิบก่อน เลขกลมๆ นี่ครับ สำหรับเกาะลิงก็น่าจะมีเท่านี้ ที่ผมรู้นะ เดี๋ยวเราลองไปนี่หน่อยดีกว่า ลองไปเกาะอื่นดูบ้าง สำหรับตรงนี้ถ้า ผู้สร้างมาเห็นก็ จะแก้หรือไม่แก้ก็ตามใจครับ อันนี้ผมแค่บอกว่าตรงนี้มันสามารถทำ ตรงนี้ได้นะ แล้วเหตุผมที่ผมไม่ซื้อแบบพวกดาบพวก อะไรพวกนี้ครับ ก็คือว่าผมเอาไปอัพ power หมดแล้ว <laughs> ไม่มี skill อัพดาบเลยครับ แล้วก็ต้องฟาร์มด้วยครับ ถึง level up ผมก็เลยเน้น power กับ defense เนาะ แต่เราลองไปสำรวจเกาะอื่นบ้าง นี่ครับผมว่าตรงนี้เราน่าจะ หลังจากที่ผมได้รู้มาว่าตรงนี้ก็สามารถ เสกเรือฟรีนะครับ คือกดคลิกครับ ถ้าตรงคนไหนว่าคลิกแบบมันสปองแล้วหายครับก็คลิกตรงขวามันจะขึ้นมาแบบนี้ครับ เป็นลำแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นของฟรีครับ แล้วใครที่มีผลปีศาจก็อย่าลืมว่าอย่าอย่าตกน้ำนะครับ เดี๋ยวตาย เดี๋ยวเราลองไปเกาะนู้นครับ เกาะที่เรา ตายตอนแรกครับ สังเกตว่าเกาะนู้นน่าจะ เป็นเลเวลห้าร้อยนะ ห้าร้อย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน สวัสดีครับ ผู้เล่นเลเวลน้อยๆ โอ้นึกถึงความหลัง โอเค ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้แบบมีเลเวลห้าสิบอยู่ตัวหนึ่งใช่ป่ะ เลเวลสี่ร้อย ไม่ใช่ห้าสิบ นะครับ ฟาร์มเลเวลสูงๆก็จะได้รับเลเวลที่สูงฝ่ามาครับ เนี่ยผมอัพเป็นเลเวลเจ็ดร้อยแล้วนะ ก็เลยสู้ได้ทุกตัวครับ เดี๋ยวกดตัวนี้ก็คือ เหมือน set spawn นะครับ วางจุดเกิดใหม่ เดี๋ยวเราตัดไปที่ตอนผมฟาร์มเสร็จเลยนะ อ๋อ ผมไม่รู้ว่ามัน reset ได้ reset น่าจะ reset ได้ตลอดใช่ไหม แบบนี้เราก็ต้องสามารถเปลี่ยน skill ได้ดิ ว่าเราจะเล่นดาบหรือว่าสายผลปีศาจ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมได้อัพ status มาใหม่แล้ว ก็คือตอนนี้มีว่า นี่ครับ Defense ห้าร้อยสิบสอง Power หนึ่งพัน <laughs> เป็นไงครับตั้งแต่ผมเน้นผลปีศาจกับเน้น Defense แบบเต็มร้อยไปเลย เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาลองดูบนภูเขานั้นว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าใจหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นต้องหาทางขึ้นก่อนนะครับ น่าจะขึ้นทางนี้นะครับ นี่ครับ ขึ้นได้แล้ว อ๋อ ก็คือต้องกระโดดแบบจำๆตรงข้างบนอันนั้นนะครับ ข้างบนตึกกระโดดไปแบบนี้ครับ อย่ากดพุ่งนะครับ ถ้ากดพุ่งมันจะติดขอบเพดาน เออไม่ แล้วเหมือนกระโดดปกติก็ได้ครับ จ้ำแบบนี้ครับ แล้วก็ขยับไปข้างหน้าเล็กน้อย แบบนี้ครับ เรามาลองดูดีกว่าครับว่าข้างบนมีอะไร เฮ้ย หัวเขียว เอ้ย หัวน้ำเงิน เยตินะ โอ้เลเวลห้าร้อย ไปสู้กับเลเวลถึงพันได้ไงล่ะ เป็นไงล่ะครับ ผมอุตส่าห์อัพมาไม่เสียหายจริงๆเลย หัวหลุดเลยครับ หัวหลุด เอ้า ไม่โดน ข้างบนก็ไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านี้นอกจากตัว อ๋อ มันชื่อเยติจริงๆด้วย <laughs> ผมนึกว่าเยติ แต่มันก็ชื่อเยติ เอ้า สุดยอด วันนี้เราก็ต้องไปต่อแล้วล่ะฮะ แต่ผมขอฟาร์มเยติก่อนนะ ทุกคน ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นวันไหนเหมือนกัน แต่ก็คงไม่ใช่เร็วๆนี้หรอก ถ้ามีคนดูเยอะแล้วก็คนสับตะไคร้เยอะ ผมก็อาจจะทำต่อก็ได้นะ หรืออาจไม่มีผมก็ทำอยู่ดี ฮ่า ไปละ บาย